Apple ปล่อยอัปเดต iOS 14.3 แล้วนะ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดกันได้เลยวันนี้ มันจะมีอะไรใหม่บ้างล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็วันนี้ memologic จะมาบอกกับเพื่อนๆ ขอบอกนะครับ รองรับ Apple Fitness Plus และ AirPods Max ที่เพิ่งเปิดใหม่ไปไม่นานนี้เอง จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยนะ สิ่งใหม่ในฟีเจอร์นี้ที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือ Apple Pro RAW สำหรับใช้ใน iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นะครับ เพราะทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถถ่ายภาพไฟล์ RAW ได้ ทุกก้อนด้วยล่ะ ไฟล์ภาพใน Apple Pro RAW นี้จะได้นามสกุลไฟล์ DNG Digital Negative File ขนาดไฟล์ก็จะอยู่ราวๆ 25 เมกนะครับ สามารถควบคุมปรับสีรายละเอียด dynamic ต่างๆ ปรับแต่งได้ในแอปแต่งภาพบน iPhone เลยนะครับ มีตัวเลือกสำหรับบันทึกวิดีโอในขนาด 25 เฟรมด้วยนะ และการอัปเดตอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็มีรองรับ Apple Fitness Plus ก็ต้องเป็นในกลุ่มประเทศที่รองรับด้วยนะ จะให้คำแนะนำสำหรับคุณโดยเฉพาะเพิ่มวิดีโอการออกกำลังกายใหม่ๆทุกสัปดาห์ รองรับการเชื่อมต่อ AirPods Max หูฟังใหม่แบบครอบหูที่เพิ่งเปิดไปไม่นานนี้เอง สามารถเลือก Ecosia เป็น Search Engine หลักใน Safari ได้ Ecosia เป็น Search Engine รักโลกนะครับ การแจ้งเตือน Cardio Fitness ก็มีนะ รองรับจอย PlayStation 5 DualSense โอ้จะใช้ได้ขนาดไหนกันนะ จะเหมือน Play 5 หรือเปล่า Amazon Luna ก็มีนะ แล้วก็อาจจะมีจอยอื่นๆเพิ่มขึ้นมา แถบ Apple TV Plus โฉมใหม่ ช่วยให้การค้นหาดูหนังซีรีส์ Apple Original ได้ง่ายขึ้น ใน iOS 14 คุณสามารถเลือกการกลับกล้องด้านหน้าได้ แต่ว่าต้องเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆนะ ไม่ต้องห่วงครับ รุ่นเก่าสามารถทำได้แล้ว เพราะอัปเดตเป็น iOS 14.3 เนี่ยทำได้แน่นอน อย่าง iPhone 6s เนี่ยก็ทำได้ iPad ก็ได้ด้วยนะ ส่วนรุ่นที่สามารถอัปเดตได้เนี่ยเป็น iOS 14.3 นะ ก็ตั้งแต่ iPhone 6s เลยนะครับ จนถึงรุ่นปัจจุบัน ถ้าเป็น iPad ก็ Air รุ่นที่ 2 ขึ้นมา ยัน iPad Air 4 ที่เพิ่งออกไปไม่นานนี้ สามารถอัปเดต iOS 14.3 ได้แล้ว แต่ก็แนะนำนะครับให้ต่อ Wi-Fi ก่อน แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดที่ซอฟต์แวร์อัปเดต หรืออัปเดตผ่านคอมพิวเตอร์ Mac ของคุณก็ได้ ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ IPSW จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เลือกรุ่นให้ถูกด้วยนะ ผมจะทิ้งไว้ให้ บั๊กที่อาจตามมานี้ คุณอาจจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนข้อความบางรายการก็ได้ หรือจะเป็นการเชื่อมต่อ Connect กับอุปกรณ์ อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเรา ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว